อยู่ที่ญี่ปุ่นเวลานึกถึงข้าวราดแฮมเบอร์เกอร์ก็ต้องมาที่ร้าน TOUYOUTEI เลยค่ะ เมนูเรียกน้ำย่อยของเขาก็จะเป็นมะเขือเทศสดๆ ทั้งลูกแช่เย็น มาพร้อมกับซอสมายองเนสสูตรเฉพาะ เวลาทานแล้วเข้ากันเข้ากัน ต่อด้วยเมนู signature นี่เลยสเต็กแฮมเบอร์เกอร์หมักด้วยซอสสูตรต้นตำรับ 100 ปี จัดเสิร์ฟในกระดาษฟลอยล์หรือจะเป็นเมนูแฮมเบอร์เกอร์กระทะร้อน ราดซอสฉ่ำๆ โปะด้วยไข่ดาว เสิร์ฟมาพร้อมกับเห็ดย่างและมันอบ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ฟินๆ เมนูมาเต็มขนาดนี้ แคลอรี่นับกันไม่ไหวแน่ๆ ต้องกิน calolimit ตัวบล็อกแคลอรี่กันสักหน่อยค่ะ ทาน 3 เม็ดพร้อมมื้ออาหาร ถึงจะเป็นมื้อหนักก็ทานได้แบบไม่รู้สึกผิด เนื้อหมักซอสนุ่มๆ รสชาติกลมกล่อมละลายในปาก อร่อยเวอร์ ทานอร่อยได้ทุกมื้อ อย่าลืม calolimit นะคะ สนใจทักมาที่เพจ Line IG RNY Japan Atelier ตอนนี้มีราคาพิเศษสำหรับทดลองค่ะ